สวัสดีครับ วันนี้ช่างแชร์ไอเดียนะครับมีสินค้ามารีวิวนะครับเป็นตัวสว่านนะครับของ Total นะครับซึ่งอันเนี้ย เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นสินค้าที่ได้มาใหม่นะครับที่ได้มานะครับ นี่ครับ ข้างในชุดนี้นะครับ โอ้อันนี้เราได้มานะครับอันนี้ก็เป็น หนังสือรับประกัน นะครับเป็นหนังสือรับประกันของทาง Total เองนะครับ ชุดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแมนนวลนะครับเป็นแบตเตอรี่20 โวลต์นะครับ ในกล่องนะครับในกล่องเนี่ยจะมีบรรจุจะมีสว่านโรตารี่นะครับ1ตัว นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ4 แอมป์นะครับ4 แอมป์ต่อชั่วโมงครับ20 โวลต์เนี่ย2ก้อนนะครับมีเป็นแบบนี้เลยโอ้ให้มาเรียกว่า สบายเลยนะครับสำหรับจุใจเลยนะครับแล้วก็มีชุดชาร์จนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการชาร์จ ไม่ได้ fast charge นะครับเป็นชาร์จ ธรรมดานะครับไม่เร็วมากนะครับแต่ก็โอเคนะครับในกล่องนี้ก็ถือว่าใช้งานได้เพราะว่าแบตเตอรี่มีอยู่2ก้อนนะครับ ดูตัวสว่านนะครับตัวสว่านเองเนี่ยเป็นสว่านโรตารี่นะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับอันนี้ น้ำหนักกำลังดีเลยนะครับแถมมีอุปกรณ์ดอกสว่านแถมมาให้ด้วยนะครับเนี่ย โอ้อันนี้ชุดนี้นะครับได้ดอกสว่านมาด้วยนะครับ มีดอกสว่านมาโอ้ครบเสร็จนะครับมีดอกเจาะดอกทำลายด้วยนะครับอันนี้เป็นดอกสว่านที่แถมมากับชุดนี้เลยนะครับชุดนี้ผมซื้อมาเนี่ยในราคา 3,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ นะครับ เรามาดูนะครับว่าตัวนี้เวลาใส่นะครับ อันนี้โรตารี่ข้อดีของเขานะครับ เป็นสามารถที่จะใส่ดอกโดยที่ไม่ต้องขันหัวขันอะไรเข้าไปนะครับมันสามารถใส่ได้ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าใส่ยังไง นี่ครับ นี่ครับใส่ง่ายๆนี่ครับอยู่เลยครับ ข้อดีของโรตารี่นะครับ นี่ครับใช้งานได้แหละมีระยะตัวสามารถที่จะปรับ ความลึกของการเจาะได้ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มมากครับตัวรุ่นนี้นะครับ ก็ เป็นสินค้าดีๆอีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับตัวโรตารี่ที่พ่อบ้านนะครับอยากจะมีเอาไว้ใช้นะครับเพราะว่าอันนี้สามารถเจาะได้ทั้งงานปูนงานไม้งานเหล็กนะครับเจาะได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับน้ำหนักกำลังดีครับแบตเตอรี่ให้มาเรียกว่า2ก้อนนี้จะว่า สบายมากเลยนะครับแบตเตอรี่อย่างเดียวนี่ก็1,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ ถือว่าเหมาะสมนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับ นะครับ ก็ อยู่ในกล่องก็ถือว่าโอ้โหกล่องนี้ก็สวยนะครับใช้ได้ใช้งานได้ดีเลย นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาสว่านโรตารี่นะครับผมว่ารุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะนะครับเพราะว่าเป็น 20 โวลต์แล้วก็ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับสว่านเจาะได้หลากหลายน้ำหนักไม่หนักมากนะครับสำหรับกำลังดีนะครับเจาะได้เยอะแถมมีดอกสว่านมาให้ด้วย นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราลอง เปิดดูก็ได้นะครับว่าตอนนี้เวลาเราใช้ อันนี้ใหม่ๆเลยนะครับมาใหม่ๆเดี๋ยวผมลองเสียบดูนะครับขั้นตอนก็นี่ครับ หมุนตรงนี้ได้นะครับหมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ลองใส่ดูนะครับ แบตเตอรี่ใส่ นี่ครับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ โอ้โห ปรับได้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับจะเป็นสว่านเจาะปูนหรือเจาะนี่นะครับได้หมดครับเนี่ย เขาจะมีระบบ safety ล็อกตัวนี้ไว้ด้วยนะครับก็กดนี่ก็ล็อกตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเจาะเหล็กธรรมดานะครับ นี่ครับ แถมตรงนี้นะครับสังเกตดูครับมีตำแหน่งไฟด้วย นะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับข้อดีของเขานะครับนี่ครับ ตรงบริเวณแบตเตอรี่นะครับมีตัวดูด้วยสถานะด้วยนะครับว่าแบตเตอรี่มีมากน้อยขนาดไหนเห็นไหมครับอันนี้คือแบตเตอรี่เต็ม 3ดวงเลยนะครับนี่คือข้อดีของเขาด้วยนะครับอีกหนึ่งข้อสำหรับของ Total เองนะครับ ถือว่า คุ้มค่าราคามากๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็ แนะนำนะครับสำหรับ พ่อบ้านนะครับที่อยากจะมีสว่านโรตารี่ใช้ นะครับเอามาใช้ ในบ้านในครัวเรือนนะครับอันนี้ตอบโจทย์เหมาะสม นะครับ เก็บก็ง่ายนะครับเพราะว่าเขามีกล่องทุกอย่างให้เรียบร้อยเลย นะครับ ชุดนี้ก็เวลาจะเก็บก็หมุนครับ แล้วก็ปรับระดับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ล็อก นะครับ นะครับ นี่เก็บง่าย แล้วก็ทุกอย่างเขาอยู่เรียกว่าครบเซตหมดเลยนะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับคุณภาพเยี่ยมนะครับถือว่าโอเคเลย นะครับ สำหรับนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ติดชมนะครับสำหรับท่านใดนะครับถ้ามีอะไรสอบถามก็ สามารถที่จะสอบถามได้นะครับส่งมาแล้วก็ ยังไงฝากกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมจะมารีวิวครับอุปกรณ์ใหม่ๆของ Total หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับสำหรับช่างแชร์ไอเดียวันนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ